การพบวัตถุปริศนาเหนือน่านฟ้าอเมริกาเหนือช่วง สองสาม วันที่ผ่านมากำลังจุดประเด็นถกเถียงกันในวงกว้างเกี่ยวกับที่มาของวัตถุนี้นะคะหลังจากในรอบหนึ่งสัปดาห์สหรัฐยิงวัตถุไม่ทราบที่มาถึงสี่ครั้งด้วยกันคุณพงศทัศน์ทำไมสหรัฐอเมริกาถึงตรวจจับวัตถุแปลกปลอมได้บ่อยในช่วงหลัง
ก็มีความเป็นไปได้นะครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ตรวจพบบอลลูนจากจีนเนี่ยทำให้สหรัฐยกระดับการตรวจจับวัตถุแปลกปลอมเหนือน่านฟ้ามากขึ้นก็เลยพบวัตถุแปลกปลอมมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังด้วยครับคุณผู้ชมครับข้อถกเถียงเกี่ยวกับวัตถุบินลึกลับหรือ UFO กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากพบเหนือน่านฟ้าอเมริกาเหนือในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและเครื่องบินรบสหรัฐได้ยิงทำลายวัตถุลึกลับเหนือทะเลสาบฮิรอนบริเวณพรมแดนระหว่างสหรัฐกับแคนาดาถือว่าเป็นวัตถุลึกลับชิ้นที่สี่ที่รุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าอเมริกาเหนือครับ ชาวอเมริกันบันทึกภาพเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก บินอยู่เหนือน่านฟ้ารัฐมิชิแกนเพื่อยิงทำลายวัตถุทรงแปดเหลี่ยมบริเวณทะเลสาบฮิรอน เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่าวัตถุนี้บินอยู่ในระดับความสูงประมาณ สองหมื่น ฟุตไม่ไกลจากฐานทัพในรัฐมิชิแกนนะครับ ปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นไปตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนเพราะวัตถุนี้อาจจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการสอดแนมได้และตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนี้มีการยิงวัตถุปริศนามาแล้วถึง สี่ ครั้งนะครับย้อนให้คุณผู้ชมดูกันครับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์สหรัฐได้ส่งเครื่องบินรบยิงบอลลูนจากจีนตกนอกชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาหลังจากปล่อยให้บอลลูนลอยผ่านน่านฟ้าของแผ่นดินใหญ่สหรัฐตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคม บอลลูนจากจีนมีขนาดใหญ่ถึง หกสิบ เมตรนะครับลอยอยู่ในระดับความสูง หกหมื่น ฟุตและมีอุปกรณ์สำหรับใช้ในการดักจับสัญญาณการสื่อสารด้วยต่อมาในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับสหรัฐส่งเครื่องบินรบยิงวัตถุลึกลับลอยอยู่เหนือน่านฟ้าของรัฐอลาสกาที่ระดับความสูงประมาณ สี่หมื่น ฟุตและอีกหนึ่งวันต่อมาแคนาดาก็ตรวจพบวัตถุลึกลับทรงกระบอกขนาดเล็กลอยอยู่เหนือเขตยูคอนทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศครับแคนาดาและสหรัฐจึงตัดสินใจส่งเครื่องบินรบขึ้นไปบินสกัดวัตถุชนิดนี้นะครับจนกระทั่งเครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบสอง ของสหรัฐสามารถยิงทำลายได้สำเร็จการพบวัตถุบินลึกลับเหนือน่านฟ้าอเมริกาเหนือ สาม ครั้งตลอด สาม วันก็นำมาสู่คำถามว่าเจ้าวัตถุนี้เชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันการบินและอวกาศอเมริกาเหนือหรือ นอรัด ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ในเรื่องนี้ครับ
And thanks for doing this. This is for General VanHerck. Uh, because you still haven't been able to tell us what these things are that we are shooting out of the sky, uh, that raises the question, um, have you ruled out aliens or extraterrestrials? And if so, why? Because that is what everyone is asking us right now.
Thanks for the question, Helene. I'll let the intel community and the uh, counterintelligence community figure that out. I haven't ruled out anything uh, at this point.
And I'll give a little background and then get to your specific.
ขณะ ที่ชัคชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐจากพรรคเดโมแครตเชื่อว่าวัตถุเหนืออเมริกาเหนือตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมาอาจจะเป็นบอลลูนนะครับแม้ว่าวัตถุที่พบในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จะมีขนาดเล็กกว่าบอลลูนจากจีนที่ถูกยิงตกนอกชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาก็ตาม แล้วทำไมทางการสหรัฐถึงตรวจพบวัตถุลึกลับเหนือน่านฟ้าถี่ขึ้นนับตั้งแต่ตรวจพบบอลลูนจากจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา เมลิซา ดาลตันผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยว่า สหรัฐได้ปรับปรุงระบบเรดาร์เพื่อตรวจจับวัตถุแปลกปลอมการยกระดับระบบเรดาร์เพื่อป้องกันภัยทางอากาศแบบนี้อาจจะทำให้สามารถตรวจจับวัตถุบินขนาดเล็กได้มากขึ้นในระยะหลังๆก็เป็นไปได้นะครับหลังจากก่อนหน้านี้หน่วยข่าวกรองสหรัฐและแคนาดาเลือกจะให้ความสำคัญเฉพาะภัยคุกคามจากขีปนาวุธเป็นอันดับแรกๆมาโดยตลอดเจ้าหน้าที่ของทั้งสองประเทศกำลังเร่งค้นหาและเก็บกู้ชิ้นส่วนของวัตถุทั้งสามชิ้นเพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดต่อไปนะครับแต่ไม่ใช่เฉพาะอเมริกาเหนือเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม Global Times สื่อกระบอกเสียงของทางการจีนก็รายงานเกี่ยวกับการพบวัตถุบินลึกลับเหนือมณฑลซานตงทางภาคตะวันออกของประเทศด้วยข้อมูลจากการให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ทางการจีนอ้างว่าวัตถุลึกลับลอยอยู่เหนือฐานทัพเรือสำคัญแห่งหนึ่งในเมืองชิงเต่าครับ การวิเคราะห์ชิ้นส่วนของวัตถุปริศนาน่าจะช่วยไขข้อข้องใจได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าการเก็บกู้ชิ้นส่วนในอเมริกาเหนืออาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคไม่น้อยคุณอมิสาคุณเจษฎามีทั้งเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนนะครับหนาวจัดพายุหิมะแสงแดดเนี่ยก็ค่อนข้างมีจำกัดด้วยครับ